ห้า วิธีเริ่มต้นสร้างรายได้กับ Youpik Affiliate ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วมือถือเครื่องเดียวสามารถสร้างเงินหมื่นได้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับมีอะไร ในวิดีโอนี้จะพูดถึงวิธีการนะครับ ห้า วิธีการเริ่มต้นที่จะทำ Affiliate นะครับกับ Youpik นะครับ หลายๆท่านบอกว่า เอ้ยทำยังไง Affiliate เคยได้ยินแต่เขาว่ากันว่าอ่ะแชร์แล้วได้เงินช็อปแล้วได้เงิน แต่ไม่เคยได้ยินเลยคำว่า affiliate แต่จริงๆก็คือคำว่าแชร์แล้วได้เงินมันก็คือ affiliate นั่นเองนะครับอ่ะวิธีการทำเริ่มแรกกับ Youpik เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเริ่มต้นก็คือ คุณจะต้องทำการสมัครผ่านลิงก์นะครับ การสมัครผ่านลิงก์เนี่ยโดยส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เข้ามาในช่องของผมใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูวิดีโอดูวิดีโอเสร็จแล้วก็อยากสนใจนะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาคลิกนะครับ สมัครเพื่อลงทะเบียนรับคูปองก่อน สามสิบ บาทนะครับ คลิกเข้าไปเลยอ่านะครับ คลิกเข้าไปปั๊บพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการนะครับอ่าลงทะเบียนอ่าลงทะเบียนเสร็จอะไรเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอ่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ให้เลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากลิงก์ข้างล่างนะครับ ลิงก์ข้างล่างก็คืออ่าผมก็จะเปิดให้ดูก็คือ ย้อนออกมาในช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดเอาเลยว่าจะดาวน์โหลด จากระบบไหนเป็น Play Store หรือเป็น App Store นะครับ ได้ทั้งสองแบบเลือกเอาได้เลยนะครับ โอเค พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับนะครับ อันนี้จบแล้วนะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเราจะต้องทำการสมัครผ่านลิงก์นะครับ เพราะถ้าเราไม่สมัครผ่านลิงก์เราจะไม่มีอ่าเขาเรียกผู้แนะนำหรือว่าไม่มีทีมหรือว่าไม่มีโค้ชคอยสอนงานคุณ เพราะฉะนั้นพอไม่มีโค้ชไม่มีทีมสอนงานคุณ คุณก็จะไม่สามารถเดินไปต่อหรือว่าทำรายได้กับ Affiliate ตัวนี้ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะ บางคนคิดเยอะคิดมากโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็กรอกเองอะไรเองหมดเลยเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นโค้ชพอไม่รู้ว่าใครเป็นโค้ชทักมาหาผมให้ผมสอนผมบอกเลยว่าผมไม่สอนนะครับ เพราะการที่เราสมัครผ่านลิงก์ใครก็แล้วแต่เนี่ย คนคนนั้นจะต้องเป็นคนสอนงานคุณ จะต้องเป็นคนบอกและแนะแนวในทางการทำงานของคุณ ให้คุณเดินไปได้อย่างถูกต้องนะครับ โอเคเนาะอันนี้คือวิธีที่ หนึ่ง วิธีที่ สอง ก็คือหลังจากที่คุณโหลดแอปพลิเคชันของ Youpik มาแล้วเนี่ยนะครับ ลงทะเบียนผ่านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยอ่ะให้เช็คอีกครั้งหนึ่งว่าท่านที่ลงทะเบียนผ่านผมเนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้อ่ะโทษทีครับผิดอัน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จิ้มเข้าไป อ่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกท่านเช็คเลยว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นของผมหรือเปล่าถ้าข้อมูลตรงนี้ชื่อชื่อแบบนี้นั่นแปลว่าคุณสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับอ่าโอเคไหมจบ สวยชบสวยครบจบปิ๊งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราเข้ามาแล้วลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วหน้านี้ในหน้านี้เขาจะมีให้เราทำการสมัครเป็น youpikker เห็นไหมครับตรงนี้ เป็น youpikker อ่าเป็น youpikker ได้นะครับเราก็สมัครเป็น youpikker เลย นะครับข้อที่สองคือสมัครเป็น youpikker นะครับกับ แอปนี้ แต่ทีนี้วิธีการสมัครผมแนะนำก็คือให้เราโหลดแอปพลิเคชันมาก่อน พอเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับก็คือกดเข้าไปเลยที่แอปพลิเคชันหลังจากนั้นให้เราทำการนะครับเข้ามาในส่วนของคำว่า youpikker อ่าตรงนี้ นะครับเข้าไปเลยจิ้มปั๊บ แล้วให้เราเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่อยู่ในหมวด Youpik Choice นะครับ ในหมวด Youpik Choice อ่าก็คือหมวดนี้ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่าแชร์สินค้านะครับ Youpik Choice นะครับแล้วเราเลือกสินค้าที่เราต้องการและเราใช้ได้หนึ่งชิ้น ก็คือสินค้าจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับหลังจากคุณสมัครเสร็จแล้วคุณจะเป็น youpikker คุณก็สามารถที่จะ รับลิงก์และ สามารถที่จะเข้าไปแชร์ลิงก์สินค้าต่างๆได้ทั้งหมดหลังจากนั้นเมื่อมีลูกค้าซื้อสินค้าคุณจะได้รับค่าคอมแบบนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้ามา ที่ตรงนี้แล้วเลือกซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น ถามว่าจำเป็นต้องซื้อไหมจำเป็น เพราะถ้าเกิดคุณอยากสร้างรายได้กับ Youpik คุณจะต้องแอปอัปเกรดตัวคุณเองเป็น youpikker นะครับ หลังจากซื้อสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่โหลดแอปพลิเคชันนี้ครั้งแรกและยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันนี้เลยคุณจะได้รับส่วนลด สามสิบ บาท ก็แปลว่าจะซื้อสินค้าในหมวดนี้เพียงแค่ เก้าร้อยหกสิบเก้า บาท โอเคไหมนะครับในการสมัครแต่ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอื่น คุณก็ค่อยว่ากัน อันนี้คือวิธีที่สองนะครับที่คุณจะเริ่มต้นสร้างรายได้กับ Youpik Affiliate นะครับ อ่าต่อมาหลังจากที่เรานะครับ เข้ามา สมัครแล้วอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยวิธีที่สามนะครับที่เราจะต้องทำการ เริ่มต้นในการที่จะสร้างได้คือเข้ามาที่หน้าหลักครับ อ่าเลือกที่หน้าหลักตรงนี้นะผมกดเสร็จแล้ว ให้มาที่แบรนด์ หรือนะครับให้คุณเลือกสินค้าในส่วนของโปรโมชั่นที่มีอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยผมจะเลือกให้ดูไหมครับก็จะมีโปรโมชั่นให้เราเลือกแชร์ อ่ะอย่างตอนนี้เขามีรถยนต์ให้เราเลือกแชร์รถยนต์นะครับคอมมิชชั่นสูงสุดคือ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับหลังจากเราอัปเกรดเป็น youpikker แล้วเนี่ยเราสามารถแชร์ลิงก์รถยนต์ได้ อ่ะสมมุติว่าผมต้องการแชร์ลิงก์รถยนต์ เป็นตัวไหนดีเอาเป็น Mazda Mazda สองแล้วกันนะครับ Mazda สอง ตัวนี้อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมอ่ะลองคลิกดู ใช่ไหมครับ อ่ะ Mazda สอง ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกกดแชร์ตรงนี้ นะครับเราก็เลือกแชร์ปั๊บ เนี่ย นะครับ เราจะต้องเลือกสินค้าเนี่ยให้มันตรงกับ เราคำว่าตรงกับเราก็คือ สินค้านี้ตรงกับเราเนี่ยเราสามารถที่จะอย่างเช่นเราชอบขายครีมเราก็อาจจะขายครีมคนที่ชอบขายรถก็คงอาจจะขายรถคนที่ชอบขายอะไรเงี้ยเราต้องดูว่าเราในในตัวเราเองเราชอบขายอะไร ให้เราเลือกสินค้าตรงนั้นที่ตรงกับเราอันนี้คือหัวข้อที่สาม เลือกหัวข้อที่มันตรงกับเราสินค้าที่มันตรงกับเราและเราสามารถที่จะเลือกขายได้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะอย่างทำไมผมเลือกแชร์รถเพราะว่ารถค่าคอมมิชชั่นสูงแต่มันก็จะขายยากหน่อยนะครับหรือบางท่านเนี่ย จะเลือกจากหมวดสินค้านี้ก็ได้นะครับเลือกจากสินค้าราคาไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยนะครับสินค้าไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยก็จะขายง่ายแต่คุณก็ต้องแชร์สินค้าไปให้เยอะและมาก นะครับแชร์ไปรัวๆเลยแชร์รัวๆเลยให้เยอะๆมากๆแต่ก็ต้องเลือกอีกเช่นกันไม่ใช่แชร์รัวๆแต่ว่าไม่ได้ดูสินค้าว่าสินค้าตัวที่เราแชร์ไปนั้นเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มกระแสหรือเปล่าเป็นสินค้าที่มีกลุ่มคนต้องการหรือเปล่า นะครับเพราะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะเลือกแชร์บางคนบอกว่าทำไมสมัครแล้วไม่มีราย สมัครแล้วไม่มีรายได้เนี่ยต้องถามก่อนเลยว่าจริงๆแล้วคุณทำอะไรกับกับกับแอปบ้างคุณได้เข้าไปเรียนรู้ในระบบที่ผมสอนหรือเปล่าผมสอนวิธีการโพสต์การแชร์ไว้ได้เข้าไปเรียนรู้หรือเปล่าถ้าเข้าไปเรียนรู้น่าจะต้องทำได้และบางคนมีรายได้นะครับ ต้องบอกว่าบางคนมีรายได้เพราะว่า ทุกอย่างมันต้องเน้นความต่อเนื่องเราทำงานประจำเนี่ยเราต้องต้องทำงาน เท่าไหร่ครับ ห้าถึงหก วันทำประจำทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้คุณต้องเริ่มต้นก่อนนะไม่ใช่สมัครเสร็จปุ๊บแล้วจะมีรายได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ คุณสมัครงาน ทดลองงานสามเดือนเดือนแรกกว่าคุณจะทำงานแล้วได้เงินเนี่ยก็ต้องรอสามสิบวันคุณถึงจะได้เงินถูกไหมครับ แล้วถามก่อนแล้วก่อนหน้านั้นวันอื่นๆทั่วไปที่คุณทำงานเนี่ยคุณได้เงินไหม ได้เงินนะ ก็ได้เป็นเงินไงแต่ว่ามันถูกสะสมไปจ่ายให้คุณตอนสิ้นเดือน โอเคไหม เดี๋ยวจะจะจะได้ไม่ไม่ทำความเข้าใจคือบางคนคือคุณต้องเปิดใจก่อน บางคนไม่ได้เปิดใจอะครับ คือมั่นใจว่างานประจำเนี่ยสร้างรายได้ให้กับคุณแน่นอนถามจริงๆถ้าวันเนี้ย งานประจำที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่มีแล้วมัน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  มันจบไปมันตายไปมันถูกปิดบริษัทปิดนู่นนี่นั่นคุณก็ตาย นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเลือกนะเลือกหาซื้อสิ่งเลือกสินค้าเลือกนู่นนี่นั่นให้มันตรงกับสิ่งที่คุณใช้แล้วก็สิ่งที่คุณกลุ่มของกลุ่มเพื่อนคุณ ในเฟซในไลน์กลุ่มเพื่อนประจำกลุ่ม ที่เพื่อนที่คลุกคลีกันอยู่เนี่ยเขา เขาสนใจอะไรอันนี้คือเลือกให้ตรงแล้วลองขาย เลือกสินค้าที่ตรงกับตัวเองกับเลือกสินค้าที่มันมีคอมมิชชั่นสูงๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือให้มาดูในเรื่องของสินค้าที่มันมีคอมมิชชั่นสูงๆเนี่ย สินค้าฮิตน่าแชร์นี่ก็ดูได้นะครับเข้ามาเลือกดูได้หรือว่า เราจะมาเลือกแชร์สินค้าที่เป็นพวกคอมมิชชั่นเนี่ย เนี่ยคอมมิชชั่นสูงๆแบบเนี้ยก็ได้มันก็จะมีคอมมิชชั่นสูงแต่ว่าราคาจะสูงตามหรือว่าจะมาเพิ่มจากยอดขาย มันดูจากยอดขายพวกนี้มียอดขายสูงไหมครับแต่ว่าคอมมิชชั่นเราก็จะได้น้อยแต่เราก็จะได้ยอดขายเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนซื้อสินค้าพวกนี้เยอะไง เขาก็เอามารวมเป็นยอดขายหมดแล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลือกขายได้เลือกอะไรได้หมดเลยได้น้อยแต่ถ้ามี volume เยอะๆก็ได้เงินเยอะนะครับถูกปะ อ่ามี volume เยอะๆก็ได้เงินเยอะโอเคอันนี้คือในส่วนของหัวข้อที่สามคือเลือกสินค้าที่ตรงกับตัวเรา และ ถ้าเราไม่เลือกสินค้าที่ตรงกับตัวเราเราก็เลือกสินค้าที่มันมี volume หรือว่าได้เงินคืนเยอะๆอ่านะครับอันนี้คือหัวข้อที่สามนะหัวข้อที่สี่ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือหลังจากที่เรา เลือกสินค้าได้แล้วรู้แล้วว่าเราต้องการขายอะไรอยากได้อะไรเราจะต้องแชร์สินค้าตัวนี้ออกไปในสื่อต่างๆคำว่าแชร์สินค้าพวกนี้ออกไปในสื่อโซเชียลต่างๆโดยส่วนใหญ่เราก็จะแชร์กันที่ไหนครับในเฟซใช่ปะในเฟซใน ไลน์ ใน ไอ จี ใน Twitter ตอนนี้มีหลายๆแอปเข้ามาบางคนก็ไปเล่นใน TikTok แบบนี้ ก็เริ่มจาก TikTok ก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ขาย เราอาจจะโหลดโหลด รูปภาพมาเพราะว่า เดี๋ยวผมจะเลือกแชร์เอาสินค้าตัวไหนดี นะผมเลือกแชร์เป็นสินค้า Youpik Choice แล้วกันเพราะว่าสินค้า Youpik Choice ก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่ ราคาค่อนข้างจะสูง นะครับทีนี้ผมก็จะเลือกแชร์สมมุติผมจะเลือกแชร์สินค้าตัวนี้แล้วกันผมก็กดเข้าไป หลังจากผมอัปเกรดเป็น youpikker แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะแชร์สินค้าเนี่ยผมก็สามารถกดตรงคำว่าแชร์แบบนี้ได้เลยนะครับอ่าผมกดแชร์ วิธีการแชร์เนี่ยมีหลายแบบซึ่งผมสอนไปแล้วเนาะก็ไปไล่ดูวิธีการแชร์แล้วกันห้าเทคนิคการแชร์ลงใน สื่อโซเชียลนะครับก็ สมมุติว่าผมจะเลือกแชร์ไปที่ Facebook แล้วกันผมก็เลือกแชร์ไปที่ Facebook อ่าพอผมกดแชร์มาที่ Facebook เสร็จมันจะมาแต่รูปให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งทีก่อนนะครับแล้วก็ คลิกตรงที่ว่างๆเนี่ยนะครับให้มันมีตรงคลิกขึ้นมาให้มีคำว่าวาง แล้วเราก็กดวาง ข้อมูลมาไหม ถ้าข้อมูลไม่มาให้เราย้อนกลับไปที่ Youpik อีกครั้งหนึ่งแล้วให้เรามากดตรงคำว่าแชร์แล้วไปคัดลอกข้อมูล อ่าเสร็จแล้วให้เราออกมาที่ Facebook อีกหนึ่งครั้ง แล้วเอาข้อเนื้อหามาวางเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เรา Copy เอาพวก ลิงก์ต่างๆเนี่ยเอามาไว้ข้างล่างก่อน ลิงก์อันนี้นะครับลิงก์การซื้อการขายเนี่ยเอามาไว้ข้างล่างเลย ข้างล่างตรงนี้เลยเพื่ออะไรครับหนึ่งคือ คุณต้อง ให้ลูกค้าเนี่ยเขาได้ทราบข้อมูลก่อนว่าอันนี้มันคืออะไร นะครับไอ้ตัวนี้มันคืออะไร อ่า แล้วมีข้อมูลอะไรบ้างให้เขาได้อ่าผมสร้างเป็น อัลบั้มไว้นะผมก็เอาไปใส่อัลบั้มไว้ก่อนเนี่ยก็ให้เนื้อหาเขาอ่าใส่เป็นอาจจะใส่เป็น ให้เขาได้เห็นว่าอ๋อมันมี ข้อมูลแบบนี้นะครับให้เราเนี่ยให้เขาก็เขาเลือกมาดูได้นะครับ อ่าปึ๊บอ่ะกดลงมานิดหนึ่งนะครับ เราก็เลือกนิดหนึ่งนะครับอย่า เห็นไหมพอเราได้แบบนี้เสร็จ ปึ๊บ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 ก็ให้ลูกค้าเนี่ยเขาได้ ได้อ่านและดูนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็คลิก ซื้ออ่ะเราก็อาจจะใส่คำว่าคลิกซื้อเลย อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่งฟรี แล้วเราก็ใส่ไปส่งฟรี อ่าวงเล็บก็ได้ครับวงเล็บไป ส่งฟรี ทั่วไทย อ่ะ อืม เห็นไหม แบบเนี้ย หรือว่าวงเล็บไปอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าเราไม่รีบก็มีเก็บเงิน ปลายทาง อ่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้มีเก็บเงินปลายทางหรือว่าอะไรอีกต่างๆก็ อะไรที่เรารู้เราก็ใส่ลงไป นะครับหรือเราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปใส่ไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะอ่ะคัดเสร็จ ผมก็ได้มาละผมก็รู้แล้วว่าตัวนี้มันคืออันนี้ใช่ไหม ผมก็เอามาวางแล้วก็มีส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางอ่ะ เห็นปะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ให้เรียบร้อย ราคาเท่านี้นะครับกดจากช็อปก็กดจากตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วผมก็จะเลือก กดแชร์ไป อ่ะจะแชร์ไปในฟีดหรือสตอรี่ก็ได้อ่ะกดแชร์ไป ก็จะเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเรื่องของการแชร์แล้วกันนะครับ ว่าเราจะ อ่ะโทษทีนะเมื่อกี้นี้อาจจะ error นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรวิธีการแชร์ก็คือแชร์ประมาณอย่างที่ผมแชร์ให้ดูเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวลองเข้าดูในเฟซดูซิว่า ภาพที่เราแชร์เมื่อกี้มาไหมอ่ะมานะครับเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่หน้าเฟซแบบนี้ ถ้ามีลูกค้าสนใจอยากซื้อเขาก็จะซื้อสินค้าให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเข้าไปจิ้มซื้อสินค้าได้จากตรงนี้ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการแชร์ไปในสื่อต่างๆ ซึ่งเราสามารถอย่างที่ผมบอกแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับ เนี่ย ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทวิต อ่า ไอ จี Twitter Pinterest อ่า LinkedIn นะครับ TikTok นะครับ มีอะไรอีกอะที่เราแชร์ได้อีก อะไรที่เราแชร์ได้เราสามารถแชร์ได้เราแชร์ไปเลยครับ อ่าถ้าใครมีช่อง YouTube ที่มีคนเกินหนึ่งมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คุณก็จะไปโพสต์ได้อ่านะครับเห็นไหม ไปแชร์ในเฟซในเพจอย่างเงี้ยนะครับ ใครมี ไลน์ Official Account ก็โพสต์ใน ไลน์ Official Account หรือใน ไลน์ ปกติ อ่านะครับสื่อโซเชียลเรามีให้โพสต์เยอะ หรือบางคนก็เอาไปโพสต์ใน Marketplace นะครับอ่าก็อันนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลือกแชร์ในสื่อตรงไหน เพราะว่ามันมีให้เราเลือกแชร์เยอะ ซึ่งเราต้องไปนั่งไล่เรียงเอานะครับ ในช่องที่ผมสอนเกี่ยวกับ Youpik เนี่ยนะครับผมสอนเอาไว้แล้วว่าเทคนิคการโพสต์ในสื่อต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ลองไปตามดู นะครับ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายนะครับ วิธีสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายที่สำคัญก็คือ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องทำการโพสต์ต่อเนื่องทุกวัน คำว่าโพสต์ต่อเนื่องทุกวันเนี่ยนะครับ ผมจะพิมพ์ให้ดูเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับคำว่าโพสต์ต่อเนื่องทุกวันก็คือ สามสิบ วัน คือ สามสิบ วันนะครับ เช้า กลางวัน เย็น แล้วก็ก่อนนอน อ่านะครับ เช้าวันเย็นก่อนนอนอ่าช่วงเวลาเช้า เช้านี่ก็คือช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาก็คือ ศูนย์เจ็ดจุด ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะอันนี้คือเวลาของผมนะที่ผมตั้งให้ท่านอื่นจะใช้เวลาอื่นก็ได้ในช่วงกลางวันนะครับ บางท่านก็จะโพสต์ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ด นะครับ ถึง เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด สามสิบ หรือ นะครับเป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสอง สามสิบ ถึงเท่าไหร่ครับ สิบสาม สามสิบ อ่ะนะครับ เย็นช่วงเย็นมีสองเวลาให้คุณเลือกนะครับแต่ช่วงพีคๆผมขอเป็นช่วงพีคแล้วกัน ช่วงเย็นเนี่ยมีสองช่วงช่วงบ่ายเอาไปช่วงบ่ายแล้วกันนะครับก็คือ สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สามสิบเนี่ยนะครับ ถึง สิบหก สามสิบโพสได้ตลอดเลยช่วงไหนก็ได้ อีกช่วงหนึ่งก็คือสิบแปดนะครับ สิบแปด ศูนย์ศูนย์เนี่ย จนถึงยี่สิบ ยี่สิบนะครับ อ่ายี่สิบ สามสิบนะครับ มา คุณเลือกโพสต์ได้เลยนะครับตามช่วงเวลานี้ก่อนนอนนะครับก่อนนอนคือช่วงเวลาไหนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด นะครับ สามสิบถึง ยี่สิบสอง สามสิบประมาณนี้อันนี้คือช่วงเวลาของการโพสต์อย่างที่ผมบอกคือคุณต้องโพสต์ต่อเนื่องทุกวันคือทุกวันนะครับเข้าไปเลยในแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วคุณก็ไปเลือกสินค้ามาแล้วคุณก็โพสต์เลยต่อเนื่องในหนึ่งวัน หนึ่งวันนะครับ โพสต์สินค้าเดิมๆซ้ำๆแต่ว่าวนรูปเอา นะครับอาจจะโพสต์ รูป ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงวันช่วงบ่ายอะไรเงี้ยโพสต์แบ่งช่วงเวลาของรูปไปหลังจากนั้นคุณก็ต้องไปสร้าง story ในเฟซถ้าคุณโพสต์ในเฟซก็ไปสร้าง story ของคุณไปสร้างตัวตนไปสร้างเรื่องราวโพสต์ความเป็นอยู่โพสต์ดูนี่นั่นก็เข้าไปเรียนรู้เทคนิค การสร้างตัวตน นะครับบนโลกออนไลน์ที่ที่ผมสอนเอาไว้ได้นะครับ โอเคเนาะก็ลองดูนะครับลองดูว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าโอเคและน่าสนใจนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูอันนี้คือห้าวิธีนะครับเริ่มต้น สร้างรายได้กับแอปพลิเคชันนะครับ Youpik ที่เป็น Affiliate นะครับ Affiliate Social E-commerce นะครับสร้างเงินง่ายๆนะครับแค่คุณแชร์ออกไปเปลี่ยนที่ช็อป เปลี่ยนที่ซื้อนะครับมาช็อปที่ Youpik ซื้อที่ Youpik คุณก็จะได้เงินคืนกลับมา ได้เงินคืนยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง หลังจากที่คุณเข้ามาช็อปซื้อสินค้าเนี่ยกับ Youpik นะครับ คุณก็จะได้เงินคืนเป็นคอมมิชชั่นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนเป็นแบบแบบนี้ นะครับก็ต้องเริ่มต้นทำไปเรื่อยๆครับทำต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อต่อเนื่องอย่าหยุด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 คืออย่าหยุด โอเคเนาะนะครับก็ก่อนจากกันไปครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้ออกไปเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหารายได้เสริมอยากสร้างรายได้เสริมนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับเพราะว่าทุกท่านจะเป็นคนที่เปิดใจ ในการที่จะสนใจหรือไม่สนใจ เนาะถ้าสนใจอย่างไรก็ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ทักมา ร่วมทีมกัน แล้วก็มาเรียนรู้เทคนิคแล้วก็วิธีการต่างๆ ที่ผมถ่ายทอดให้นะครับ โอเคเนาะก็ เจอกันในต่อไป สวัสดีครับ